เปิดบ้านพักญี่ปุ่น มุกดานรินทร์รักษ์ คบเจชนาธิป หลังจากมีกระแสข่าวดราม่ามุกดาที่ออกมาตอบคำถามแล้วอาจจะไม่ตรงใจแฟนคลับในกลุ่มที่ลุ้นให้เกิดคู่จิ้น เข้มมุกดานั้น ยอมรับว่าส่วนตัวคิดมากและรู้สึกผิดว่าเป็นต้นเหตุให้เขาต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่า ขณะที่มุกดาเองก็ได้เข้ามาปรึกษาส่วนตัวให้กำลังใจและได้มีการพูดว่าการเป็นนักแสดงทุกคนล้วนต้องผ่านจุดนี้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่น้องเขาเจอทางด้านหนิงบอกว่าส่วนตัวคิดมากไม่เบากว่าน้อง แต่ด้วยที่ตนเป็นคนปรับตัวไว เลยเอาข้อดีของเรามาสอนน้องให้รู้จักปรับตัวไวเหมือนตน แล้วก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้ และหากอนาคตทั้งคู่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกครั้งก็ไม่หวั่นที่จะเจอกระแสดรอป เพราะเคมีทั้งคู่เมื่อได้อยู่ด้วยกันมันดูเป็นธรรมชาติและเชื่อว่าในส่วนของแฟนคลับจริงๆ ก็คงเข้าใจว่าเพราะที่รักน้องทั้งสองคนไม่ได้เกิดเพราะจากที่เราสร้างให้เป็น แต่รักเขารักน้องๆในความเป็นตัวของน้อง อย่างไรก็ตามในส่วนตัวหลังได้คุยกับทางมุกดา ส่วนตัวก็เข้าใจว่าเป็นผู้หญิงที่จะออกมาเปิดว่าคบกับใครหรือยังไงนั้น มันเป็นไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายหญิง เลยมองว่าคนที่วางตัวถูกแล้ว อีกทั้งในส่วนเป้าหมายของทั้งคู่เอง ก็เพื่อต้องการสร้างอนาคตโอกาสได้เจอกับสาวมุกดาเลยรีบคว้าตัวมาถามถึงความสัมพันธ์กับเจชนาธิปว่าตกลงสถานะคืออะไร โดยนางเอกสาวเผยว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะ ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ค่อยตกใจ เพราะพี่เจมีข่าวกับผู้หญิงค่อนข้างเยอะ เลยรู้สึกว่าน่าจะปกติสำหรับเขาแล้วแหละ แต่สำหรับหนูก็แปลกใจ ไม่คิดว่าจะมาจับคู่เรา เพราะเราเป็นคนละขั้วกันมาก หนูก็เลยไม่คิดอะไรแบบนั้นแบบนี้แฟนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นกับเจสิ ลุ้นต่อไปได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เป็นพี่เขาไม่ได้มาจีบพร้อมเปิดใจใหม่ ถ้ากล้าจีบอะนะ ติดไม่ติดไม่รู้ แต่ถ้ากล้าลองก็ได้ ไม่ได้ปิดโอกาสค่ะ ใครๆก็มาได้